สายตาแล้ว ข่มขวัญด้วยสายตาแล้วทีเนี้ย หลังจากที่พันตัวกันมาประมาณนี่โอ้ แม่เรียนแบบแสนชัย เรียนแบบแสนชัย <laughs> เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย เตะขวาลำตัวต่อยขวาเอาอีกแล้วแม่ ทางด้านต้นต่อยซ้ายต่อยขวา เพชรน้ำหนึ่งก็บอกโอ้ยแค่นี้กินใจ แม่มามันแล้วคู่นี้มวยพี่น้อง ดูมาตั้งหลายคู่ไม่มีเสียว เอาแล้วทีนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนี่ โอ้ยมีหลายรูปแบบ มีหลายอัตลักษณ์จริงๆ โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอา อย่าเพิ่งบอกมันมันเหนื่อยอยู่ ให้มันถอนหายใจสักก่อนดิ เวลามันตีเดี๋ยวแกได้ช่วยมันไหมล่ะมันเหนื่อยเนี่ยเอาล่ะ โอ้ หมัดขวาโดนเข้าไปพังงาเลยทางด้าน ฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่ง เอาละเพชรน้ำหนึ่งต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเพชรน้ำหนึ่งเอา ดูที่ว่าใครจะหลงเหลี่ยมหลงมุมใครจะโดน แลกเข่าในกันไอ้ ต้นตี แถวบริเวณต้นขานั่นแหละต้น ไอ้ หยุดปล่อยมือ ขวา ต้นต่อยขวา เพชรน้ำหนึ่งยังไม่โต้ อยากเตะอยู่